อ่าสบายดีพี่น้องป้องปายมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็มาเจอกับช่องบ่าวภูมิ Official คือเก่าพี่น้อง หลังจากเลิกงานมาเนาะซักผ้าอาบน้ำเฮ็ดกับข้าวแล้วก็สิมาหาคิดสูตรคำนวณหวยต่อเลยเนาะพี่น้องหวยลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งนำกันเลยเนี่ยว่าเนี่ยแปดงวดบ่เคยหลุดจักงวดเลยพี่น้องเนี่ยเนี่ยนี่พี่น้องเนี่ยตั้งแต่เดือนหกมาตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สิบเก้ายังบ่เคยหลุดเลยพี่น้องตัวเด่นเนี่ยเนี่ยพี่น้องเข้าคู่งวดพี่น้องเนี่ยงวดนี้เข้ายังพี่น้องเนี่ยหนึ่งเนี่ยงวดต่อไปเข้ายังพี่น้องเนี่ยเห็นบ่หนึ่งงวดต่อไปก็เข้าเนี่ยเนี่ยสามนี่เห็นบ่พี่น้องแล้วก็ศูนย์นี่เนี่ยเจ็ดนี่เจ็ดห้านี่แปดนี่เห็นบ่พี่น้องนี่เข้าคู่งวดพี่น้องเนี่ยเนี่ยพอตัวเด่นแม่นบ่พี่น้องได้เก้าเนี่ยเนี่ยก็หาเก้านี่พี่น้องต่อไปก็ได้เก้าคือเก้าพี่น้องเนี่ยงวดต่อไปก็ <coughs> สิบเอ็ดเนี่ยเข้าคือเก้าพี่น้องนี่เนี่ยเนี่ยหาเก้านี่พี่น้องเนี่ยงวดต่อไปพี่น้องเนี่ยศูนย์หกนี่พี่น้องเนี่ยก็ได้ศูนย์หกนี่เนาะนี่เด่นหกก็ได้ศูนย์หกพี่น้องมาบัดนี้พี่น้องมาตามกันต่องวดวันที่ยี่สิบสี่บัดนี้พี่น้องแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเก้าบวกเก้าสิบแปดสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้าสิบเก้าบวกหกเป็นยี่สิบห้าพี่น้องเราก็ได้สองบวกห้าได้เจ็ดพี่น้องเด่นเจ็ดกับแปดเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเด่นเจ็ดกับแปดงวดวันที่ยี่สิบสี่เด่นเจ็ดกับแปดเด้อพี่น้องเด่นเด่นเจ็ดกับแปดพี่น้อง แต่ว่าตัวเด่นคือเจ็ดเด้อพี่น้องเด่นเจ็ดรองแปดพี่น้องอันนี้รองเด้อพี่น้องอันนี้รองอันนี้รองพี่น้องเด่นคือเจ็ดพี่น้องรองเป็นแปดพี่น้องรองแปดเด่นเจ็ดรองแปดเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยมาบัดนี้บ่าวภูมิที่จับคู่ให้บัดนี้พี่น้องเนี่ยเด่นเจ็ดรองแปดพี่น้องจับคู่เด้อพี่น้องมันชุดเด่นเด้อเนี่ยอันนี้ชุดเด่นพี่น้องชุดเด่น เอานี่ชุดเด่นพี่น้องชุดเด่น เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดแปดพี่น้องชุดเด่น ฮะ เจ็ดเก้านะพี่น้องเผื่อมันมาอีกเนาะพี่น้อง อันนี้ชุดเด่นนะพี่น้องเด้อชุดเด่น ลองบัดนี้พี่น้อง อ้าวอันนี้ชุดรองนะพี่น้องชุดรอง อันนี้ชุดรองพี่น้องชุดรองเนี่ย เนี่ย ไล่เก้าคู่พี่น้อง เนี่ยชุดรองกับชุดเด่นเด่นคือเจ็ดพี่น้องรองคือแปดเนี่ยเด่นเจ็ดรองแปดพี่น้อง เนี่ยสูตรนี้เดินดีพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งกันทีละเนี่ย แปดงวดบ่เคยหลุดจักงวดนี่พี่น้องนี่ มาคู่งวดนี่เห็นบ่เนี่ยที่บ่าวภูมิวงไว้นี่คือมาทุกงวดสูตรนี้นะพี่น้อง เนี่ย แปดงวดบ่เคยหลุดพี่น้อง นี่มา บัดนี้บ่าวภูมิสิเจาะให้บัดเนี่ย ฮะ เอาเจ็ดแปดคือเป็นเจ็ดเก้า ให้เจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเด้อเจ็ด เขียนผิดพี่น้องเขียนผิด เจ็ดหกซ้ำกันสองเถื่อประมาณเนาะพี่น้อง อ่า <coughs> อ่ะ เจาะให้สำเนียงเลยพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ อืมอ่ะ อ่าพี่น้องเห็นชัดบ่พี่น้องเนี่ย อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official เนาะพี่น้องตัวเลขมันก็มีมามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนี่โปรดพิจารณาในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยอ่ะสบายไว้สำนี้แล้วพี่น้องสบายดี